สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนไปเข้าไปในร้านค้าข้างๆบ้านนะคะ ไปแบบไม่ต้องใช้ไอดีเลยค่ะ นี่นะคะ ร้านข้างๆบ้านก็ไม่ได้ไกลจากร้านเราเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการเข้าไปในร้านนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนกดที่เมนู จากนั้นก็กดไปที่ตัว P นำหน้า แล้วก็เลื่อนๆค่ะ เลื่อนเลยนะคะ แล้วก็จะเจอกับตัวที่มีตัว S นำหน้าแล้วทุกคนก็กดเลยค่ะ แล้วมันก็จะมีพรมให้นะคะ ทุกคนก็นั่งเลย แล้วจากนั้นก็กดไปที่เมนู แล้วก็กดไปที่เดิมเลยค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดที่คูณ 10 แล้วก็กดตรงไปตรงหน้านะคะ ตรงไปเลยค่ะ แล้วก็กดขึ้น โอเค ถ้าทุกคนกดได้แล้วก็กดกากบาทเลยค่ะ แล้วก็ลุกขึ้นได้เลย นี่เลยนะคะ เราก็จะเข้ามาอยู่ภายในร้านแล้วนะ เราก็สามารถสั่งอาหารได้ และนี่ก็คือพ่อค้านะคะ แล้วก็จะมีน้องหมูด้วย แล้วก็สามารถที่จะอุ้มน้องหมูได้ด้วยนะคะทุกคน ดูสิน่ารักมากเลยนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ